สวัสดีจ้าพี่น้องเจอกันกับแพรวอีกแล้วค่ะครัวหญิงแพรวมื้อนี้เสนอเมนูตำซั่วแซลมอนนะคะพริกเป็นแสนนะคะเหมือนเดิมนะคะนี่ อืมแซลมอนตอนใหญ่ๆค่ะมาจ้าพี่น้อง ข้าวเช้าข้าวสวยเหมือนเดิมค่ะ โอ้ยน้ำลายแตกแซลมอน เลือดแห้งไหม อืม ผัก ผักบ่หลายจ้ะมื้อนี้ไม่เน้น มื้อนี้ซื้อผักอีหยัง จำซื้อบ่ได้ อืม เวลาแม่อัดคลิป ลูกก็สิเป็นเสียงดังๆมาค่ะ แซลมอนลายสวยๆอืม อืม ข้าวปุ้นเส้นน้อย ใช้แตงนิดเดียวจ้ะ มื้อนี้วันอาทิตย์เสียงดังจักหน่อยนะคะ อยู่บ้านครบทุกคน อืม ลืมซื้อแม่ผักอีหยังเหงา มีน้ำเย็นด้วยนะคะหนึ่งแก้ว สั้นหิวข้าว เพราะว่ามันเที่ยงแล้วแหม่ เที่ยงกับอีกสี่นาที วันนี้ตื่นสาย เรื่องเกิดมากกับเห็นน่าอยู่น่ากินในลูกให้สามีเนาะจ้ะ เฮ็ดเวียกเฮียน เงือกดูนาฬิกาอีกทีก็คือ เที่ยงแล้ว เมืองบักพริก คำใหญ่ๆปมๆไปเลยจ้ะ น้ำปลาแดกอยู่ใส่ ถ้วยเป็นหลุมแม่จ้ะมันเป็นโบกอยู่หม่องจังเสีย มาค่ะ โอ้ย อือหือ ละลายในปาก เผ็ด อืม ขนมจีนเส้นเล็ก ลูกเริ่มเสียงดัง บ่เห็นหอแซลมอนจ้ะพริกล้วนๆคุณผู้ชม ไปจ้ะ ปัว อืม กินอยู่ท้องกับห้อง <coughs> โอ้จำซื้อผักบ่ได้โอ้ยศูนย์เลยจากของเนี่ย แซ่บ ห้องก็ห้องไป อืมบอกพริก ใส่พริกเหมือนโกรธใคร อืม แซลมอนยั่วมาก ปัว อืม มันยังไม่อยาก จะหนาว จำถึงเผือกปอได้โอ้ยศูนย์ โอม บ่เห็นหอดแซลมอน แสบท้องไหมถามใจดู <laughs> มาค่ะ ขออภัยด้วยค่ะเขามีน้ำหูน้ำตาน้ำมูกไหล เพราะว่าเผ็ดจวดอีหลี บาดบักพริกแห้งซ้ำบัดนี้แสบข้อบัดนี้จ้ะยาวเหนียวมาค่ะไป แนวแก่เผ็ดกับบ่มีแต่ปะเนี่ย ข้าวปุ้นเหนียวนุ่ม อืม แต่สั่งบ่สั่งบ่จ้ะอดเอาเด้อกันสั่ง แซ่บ อืดๆบ่พี่น้อง แพรวสิพยายามลงคลิปบ่เกินสิบนาทีจ้ะมันยาวโพดเนาะ พี่น้องสิเบื่อกัน ฝากเป็นกำลังใจให้หญิงแพรว สาวหน้ามน คนเมืองลอยเกิน จวดๆจัดๆจ้ะพี่น้อง แก้เหงาเนาะ เสียงหย่ำ ได้ยินจากปากซอย หอดชายซอย ผักอีหยังพี่น้องคอมเมนต์มา ด้านล่าง อืม แซลมอน โอบด้วยบักพริก ซดน้ำปลาร้า เผ็ด แต่ก็แซ่บ อิ่มแล้วจ้าบัดนี้ อยู่ละ พ่ออยู่หรือได้เนาะกินหมดจานบักไง อิ่มแล้วจ้ะพี่น้องบ่ไหวแล้ว หมดจานบ่ใหญ่แล้วขอบคุณทุกการรับชมนะคะมื้อนี้หญิงสาวหน้ามนคนเมืองร้อยเกินขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ